เพิ่งเป็นกระแสฮือฮาไปวันก่อนกับการที่ครูเบียร์แฟนสาวของเนเงินนักร้องและนักมวยชื่อดังออกมายอมรับว่าเพิ่งไปทำศัลยกรรมใบหน้าที่เกาหลีมาแบบชุดใหญ่กระทั่งครูเบียร์ได้เปิดหน้าแฟนๆชมหลังจากทำศัลยกรรมมาครบเก้าวันพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าหน้าเก้าวันตัดไหมแล้วนะคะยังบวมอยู่ซึ่งหลังจากครูเบียร์เปิดหน้าหลังทำศัลยกรรมให้เห็นแบบเต็มๆก็ทำเอามีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชมกันใหญ่ว่าหน้าใหม่สวยหวานมากและก็มีหลายคนทักว่ามีความคล้ายนักแสดงสาวผู้ล่วงลับอย่างแตงโมนิดาอยู่ไม่น้อย